ถ้าคุณกำลังอยากทำประกันโรคร้ายแรง แต่ยังรู้สึกเสียดายที่ว่าต้องจ่ายเบี้ยทิ้ง คลิปนี้มีทางแก้ครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสินค้าที่ตอบโจทย์เรื่องของประกันโรคร้ายแรงนะฮะที่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยทิ้งนะครับ เพราะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็จะมีเงินคืนให้กับเรานะครับ สินค้าที่ว่านั้นชื่อว่า CI Supercare ครับ มาฟังกันดูนะครับว่า CI Supercare เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าได้ยังไง
เจ็ดข้อดีๆ ที่ทำไมคุณต้องทำประกันโรคร้ายแรง CI Supercare หนึ่ง เบี้ยคงที่ไม่ปรับขึ้นตามอายุ ยิ่งคุณทำเร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งได้เบี้ยถูกมากเท่านั้น สอง มีระยะเวลาจ่ายเบี้ยคงที่ให้เลือกทั้งแบบ สิบ ปีและ ยี่สิบ ปี จ่ายครบจบเลย ยิ่งคุณทำเร็วเท่าไหร่ จ่ายครบเร็วเท่าไหร่ คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเบี้ยประกันอีกต่อไป สาม มีความคุ้มครองตลอดชีพถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี สี่ มีความคุ้มครองโรคร้ายแรงทุกระยะ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นปานกลางถึงระยะรุนแรง ห้า CI Supercare สามารถที่จะแปลงร่างกลายเป็นมรดกให้กับลูกหลานของท่านได้ในกรณีที่เสียชีวิตทุกกรณี และยังไม่เคยเบิกเคลมประกันโรคร้ายแรง หก CI Supercare สามารถแปลงร่างเป็นเงินเกษียณอายุให้ท่านได้ในวันที่ท่านเกษียณอายุ ท่านสามารถเบิกถอนเงินตามมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์เพื่อมาใช้หลังเกษียณอายุได้ เจ็ด เบี้ยประกัน CI Supercare สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามกฎเกณฑ์ของสรรพากร เมื่อท่านรู้ เจ็ด ข้อดีๆของประกัน CI Supercare แล้ว ท่านคงหมดห่วงเรื่องของการวางแผนประกันโรคร้ายแรงระยะยาวแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสนใจติดต่อผมวีระชัยแสงวัชระ